โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ คุณอยู่กับขอแรงแรง Channel ครับผมอีกแล้วครับเกม FIFA Online สี่ นะฮะ ตอนนี้มีกิจกรรมนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าอ่าคุณบ๊อบนะครับ คุณบ๊อบ Channel นี้ครับ อ่าเหมือนเดิมครับนะเครดิตของคุณบ๊อบเขานะครับ ส่งมาให้นะฮะบอกว่าเออมีกิจกรรมนะครับ มาดูที่หน้า อี เอ Sport FIFA Thailand นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นี้นะ ไว้ที่ไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะฮะ เข้าไปกดกันเลยนะ กดลิงก์นี้นะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงก็จะเจอครับ กิจกรรมเมื่อ สามสิบเก้า นาทีที่แล้วนะฮะ ตอนณเวลาที่คลิปลงผมก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้วนะ ก็เป็นกิจกรรมกงล้อนะครับฮาโลวีนนะฮะ ฉลองครบเทศกาลฮาโลวีนนะฮะสำหรับผู้เล่น FIFA Online สี่ ทุกท่านนะครับ เปิดเว็บให้ผู้เล่นร่วมสนุกนะครับกับการหมุนกงล้อเพื่อรับของรางวัลนะฮะก็คลิกที่ลิงก์นี้นะฮะกติการ่วมสนุกนะฮะหมุนกงล้อฟรีนะฮะวันละหนึ่งครั้งนะเขาให้หมุนฟรีวันละหนึ่งครั้งเพื่อสุ่มรางวัลจากเหล่าผีนะวันละหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง ไอ ดี นะ รีเซ็ตการหมุนกงล้อทุกเที่ยงคืนของทุกวันนะฮะแล้วก็หมุนครั้งละพัน เอฟ ซี นะฮะเพื่อรางวัลตลอดกิจกรรมนะฮะก็ครั้งละพันนะครับแต่ถ้าหมุนสิบครั้งเนี่ยเพียง เก้าพัน นะฮะเป็นแพ็กเกจนะฮะเพื่อรับรางวัลทีละสิบชิ้นนะฮะก็พิเศษยิ่งขึ้นไปอีกนะฮะหมุนครบ หกสิบ ครั้งหรือหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งนะฮะรับรางวัลนักล่าสุดพิเศษนะครับเพิ่มไปอีกเลยนะฮะจำกัดชิ้นละหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง ไอ ดี ต่อกิจกรรมนะครับระยะเวลากิจกรรมนะฮะวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาก็คือ หนึ่งทุ่มนั่นแหละครับหมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานี้นะฮะเวลา ยี่สิบสามจุดห้าเก้า ก็เป็นวันสุดท้ายก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด นั่นเองครับรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปคลิกกันตรงนี้นะไปคลิกกันตรงนี้ครับโอเคนะฮะเดี๋ยวผมลองคลิกดูก็เป็นรายละเอียดเหมือนเมื่อกี้อะฮะเป็นรายละเอียดเหมือนเมื่อกี้ครับอืมเอาเป็นว่าช่างมันนะฮะเดี๋ยวเราไปกันเลยครับคลิกแล้วเราไปดูกันว่าทำยังไงครับก็แค่คลิกเข้ามาถ้าคนที่ล็อกอินอยู่แล้วนะมันก็จะมาที่สวัสดีคุณ NRS Gamer นี่นะฮะแล้วก็มีให้เติม เอฟ ซี ตรงนี้ได้เลยครับหรือว่าอ่ะคุณหมุนไปแล้วศูนย์ครั้งนะครับนี่ครับคลิกหมุนกงล้อหนึ่งครั้งฟรีอันนี้คือฟรีนะอันนี้คือหมุนสิบครั้งนะครับ เก้าพัน นะฮะซึ่งรางวัลพิเศษหมุนครบหกสิบครั้งก็จะได้อ่าไอการ์ด Overall แปดสิบแปด บวกนะฮะแล้วก็เป็นถ้าสมมุติหมุนครบหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งเนี่ยนะจะได้อ่ารางวัลพิเศษคือ ที ที Top สามสิบ นะฮะก็อันนั้นก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ใครจะไปร่วมลุ้นร่วมเติมอะไรกันก็แล้วแต่นะแต่วันนี้จะมาเปิดหมุนฟรีๆให้ดูแล้วกันนะครับนะง่ายๆครับมันมีกงล้ออยู่ด้านนี้ใช่ไหมเราก็กดเลยครับหมุนกงล้อหนึ่งครั้งครับกดฮะแล้วมันก็จะหมุนครับ อ่ะนี่ฮะใครที่จะหมุน เชี่ยได้อะไรวะ ขอแสดงความยินดีนะคุณได้รับการ์ด Overall เจ็ดสิบ นะฮะ อ่า ที บี เจ็ดสิบ หนึ่งใบครับนะฮะอ๋อเป็น Overall แล้วก็มีการ์ด ที บี ติดมาด้วยครับก็จะมีปี สิบเจ็ด ปี เอ็น เอช ดี แล้วก็ปี ที บี นะฮะก็กดโอเคไปนะก็ตามนี้นะคนที่จะเติมมาแล้วก็มาหมุนนะฮะครั้งละพันนะฮะอันนี้ครั้งละ เก้าพัน นะฮะเออสิบครั้งเนี่ย เก้าพัน เป็นโปรโมชั่นนะครับนะก็ลองไปกดกันดูนะสำหรับลิงก์อย่างที่บอกครับลิงก์เพจผมจะแปะไว้แล้วให้คลิกลิงก์นี้เข้ามากันเองนะสำหรับคลิปนี้นะฮะสั้นๆได้ใจความครับได้การ์ดเจ็ดสิบไปนะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามา ร่วมกิจกรรมก็รีบร่วมนะครับเพราะว่าวันนี้ยังมีเวลาจนถึงเที่ยงคืนนะยังได้อยู่ครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็ไปรีแล้วหมุนกันอีกรอบนะครับผมเอาละโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะฮะยังไงก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและอย่าลืมนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าอยากเป็นกำลังใจให้มากๆนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ